สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับผมซีซั่น2นะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับแล้วก็สอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมก็ อันนี้เล่นใน ID Fix Stop นะครับผมปะทะคนญี่ปุ่นนะครับ4 คิวเช่นกันนะครับผม อันนี้เขาเปิดเกมนะเขาไม่สนใจด้านนี้แสดงว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเลือก โจเซกิ33นะครับแล้วเขาเข้ามาบุกตรงนี้โอ้เขาทิ้งมือเลยเหรอ โอ้การโจมตีนี้เป็นป้อม3ดาวญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะ3ดาวญี่ปุ่นเนี่ยเรามีจุดดาวตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเล่นตรงนี้ได้จุดหนึ่งนะครับเพราะนั่นเป็นทิศทางหลักเพราะฉะนั้นผมจะเลือกขัดขวางนะครับ ครับผมก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับถ้าใครอยากสนับสนุนของเราก็ได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับ ก็เท่ากับว่าผมได้มุมตรงนี้แล้วเขาก็ได้มุมตรงนี้แต่ว่าจังหวะนี้หรอ จังหวะนี้ผมว่าผมทิ้งมืออีกมือหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าจุดนี้ผมไม่รู้สึกว่าผมเล่นก็ไม่ค่อยดีเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่ นี่ใช่ไหม เขามียืนอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นนี่ดีกว่า เพราะต่อให้เขาจะปิดตรงนี้นะครับผมจะสามารถเล่นอย่างนี้ได้แล้วก็ปิดได้โอเคโอ้ ญี่ปุ่นเนาะ สมกับญี่ปุ่นอะ <laughs> เล่นซ่อมสามดาวญี่ปุ่นนะครับ <laughs> จริงๆความสามดาวญี่ปุ่นนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะมันเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ใช้นานแล้วด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้มีการเกิดการเล่นกันมานานมากนะครับโอ้ เขาเล่นเม็ดนี้นะครับไม่รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า หนึ่งคือ ผมจะผ่าตำแหน่งนี้เขาได้นะครับแล้วตรงนี้อีกจุดหนึ่งคือเขาก็ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ ทำไมเขาถึงเล่นนี่อ่ะ ทีนี้ถ้าผมเล่นนี่ปุ๊บกลายว่าเขาก็จะได้เดินหมากเชื่อมพอดีเลยงั้นผมจำเป็นต้องตัดใช่ไหม แต่ว่าทีนี้ตรงจุดเนี้ยผมยังสามารถเข้าบุกได้ด้วยซ้ำนะครับโดยการเล่นตำแหน่งนี้นะครับโอเคงั้นผมขอตัดก่อน ตัดให้เขาเป็นวีคสองด้านนะครับ เวลาจะเล่นน่ะ กฎ4ข้อที่ผมเคยสอน ของเด็กนะครับผมที่สำคัญเลยครับ1ตัดเขา แล้วอย่าเขาตัดเรา2ล้อมเขาอย่าเขาล้อมเรานะครับผมนี่เลยเป็นกฎ4ข้อเหล็กเลยนะครับที่ผมจะแนะนำ คนที่ผมสอนนะครับ อันนี้เขายืน2ขาใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้อันไหนแข็งแรงกว่ากันนะครับตรงนี้ ถ้าเราคิดว่าตรงนี้แข็งแรงกว่าใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้เราคิดว่าตรงนี้แข็งแรงกว่าเราก็จะเล่นมินินะครับแล้วก็ ขู่ที่จะบุกไปแต่ถ้าเราคิดว่าด้านนี้แข็งแรงกว่านะครับ ด้านนี้แข็งแรงกว่าก็คือเราก็ต้องเล่นใช้วิธีล่อซ้ายจู่โจมขวานะครับก็คือทำให้เขาเป็นกำแพงแล้วก็มาโจมตีแบบนี้นะครับ แต่ในลักษณะนี้ ผมกลับคิดว่า ตรงนี้ผมจะสามารถทิ้งมือได้ นะครับ ถ้าเขาสามารถทิ้งมือได้ ผมเลือกที่จะบุกด้านนี้ดีกว่าเนาะ ถ้างั้นผมก็ปิดตรงนี้ไปเลย เขาจะเลือกทะแยงใช่ไหมครับก็ อาจจะไม่ได้มีผลกระทบกับผมนี่ผมกระโดดเอาหน้าปัดก่อนตรงนี้ถ้าผมปิดผมก็ได้แต้มนิดเดียวนะครับเพราะงั้นผมอาจจะไม่เล่น นี่ผมจะเลือกที่จะบุกแทน ถ้าเขาจะบุกพื้นที่ตรงนี้ผมก็จะบุกตรงนี้เขาเหมือนกันนะครับ อาจจะแบบนี้กับตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ พอเราสร้างกำแพงมาแล้วเท่ากับว่าตอนนี้เราก็แข็งแรงระดับหนึ่งโอ้ เขานี่ล้อมแบบนี้เหรอ โอ้ถึงว่าเขากำลังจะตก 5 คีย์นี่นะ แล้วนี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นนี่ดีไหมแล้วก็เล่นนั่นถ้าเล่นนี่เขาก็จะปิดตรงนี้เลยใช่ไหม ถ้าปิดนี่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 จิ๊กจิ๊กเล่นนี่ใช่ไหม เวลาจะล้อมจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ล้อมอย่างนี้นะครับอย่างน้อย เล่นอย่างนี้อย่างน้อยไม่ให้เขาวิ่งไปข้างนอกได้อะก็โอเคแล้วนะครับอย่างนี้ผมคิดว่า เรายังสามารถพุ่งกลับไปข้างนอกได้ด้วยซ้ำ แล้วก็เล่นนี้ เวลาเราไปบุกพื้นที่เขานะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องสังเกตและสิ่งหนึ่งที่ต้องดีคือ ต้องรีบทำนะครับให้เรารอดให้ได้เร็วที่สุดนะครับอย่าให้เขาเก็บแต้มนะครับ อันนี้ตัดได้ไหมถ้าตัดโชะ ต่อออกอัตลิ ถ้าเราเล่นอย่างนี้ ถ้าเล่นนี่ ถ้าเราตัด ผมอาจจะเลือกตัดก่อนนะเผื่อในอนาคตผมอาจจะใช้เม็ดนี้นะครับ โอ้เขาเลือกอัตลิฝั่งนี้ฮะ ต่อออกนี่เหรอ ถ้าเข้ามาในลักษณะนี้อย่างนี้นะครับ ถ้ากับว่าผมก็จะสามารถรอดได้เลยนะครับผม แต่ประเด็นว่าผมจะเล่นอย่างนี้ก่อนดีไหม หรือจะโจมตีอย่างนี้ก่อน โจมตีอย่างนี้ผมก็น่าจะรอดแล้ว ถ้าเล่นนี่ โดนปิดล้อมแน่นอนผมเล่นนี่เลยกระโดดนะครับ ถ้าตามปกติรูปร่างนะครับถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาบุกเรานะครับแล้วเขาอยู่ๆเขามาสร้างรูปร่างอย่างเงี้ยแล้วไปตัดทื่อๆอย่างเงี้ยเขาสร้างรูปร่างได้อย่างเงี้ยออกมาไม่ค่อยดีนะครับแต่ในสถานการณ์เนี้ยคือ เราไปบุกเขาแล้วอยู่ๆเราก็ได้ออกมาวิ่งข้างนอกแบบเนี้ยโอเคอย่างนี้เราใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา อันนี้ผมขอเล่นนี่ก่อน ตรงนี้เขายังไม่ได้นำหน้าเรานะครับแสดงว่าเรายังสามารถวิ่งหนีออกมาได้นะครับ อันนี้ผมก็คงต้องสร้างตรงนี้รอดแหละ แค่ตรงนี้ผมสร้างรอดทีนี้ขาวจะไม่มีแต้มเลยมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้ ปิดนะครับ ทีนี้เราจะไม่ปิดแล้วถ้าปิดเราอาจจะโดนสไลด์ต่อนะครับเพราะงั้นเราเล่นนี้ เวลาเล่นนะครับเซนเต้เลยนะ โอ้ กำลังถ้าเล่นนี่หรอ ตึ๊บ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 โอเคเล่นได้ ผมกำลัง โอเคเขากินนะครับเห็นไหม เรายังสามารถสร้างรอดได้แหละนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่มีปัญหา ในบรรดา3ชาตินะครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ผมเชียร์ ในความคิดส่วนตัวนะ ผมเชียร์จีนนะครับ ว่าผมเล่นยากสุดนะเพราะว่าผมอาจจะ ไม่ค่อยชอบสไตล์จีนด้วยมั้งสไตล์จีนน่าจะเป็นแบบสไตล์แข็งแรงนะครับสร้าง shape โจมตี shape เก่งนะครับและ end game เก่งมากนะครับผม ส่วนก็สไตล์เกาหลีจะต้องเน้นต่อสู้นะครับ โอ้จริงๆตรงนี้เขาไม่น่าจะเล่นนะเพราะว่า ไม่คิดว่าเขาจะเล่นทำไม เดี๋ยวดูนี้ เขาเหลืออีก1เกมจะตกอ่ะ ส่วนผม ว่าไม่ขึ้นนะแต่ว่าผมเหลืออีก2เกมจะขึ้น1แรง1นะครับ ถ้าผมกระโดดตรงนี้ กับตรงนี้เราปิดได้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราปิดตรงนี้เรา รู้สึกเราไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เรายังได้แต้มหรือล้อมุมอย่างนี้ก็ใหญ่นะครับ ล้อมุมดีกว่าเพราะตรงนี้ถ้าเขาจะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ค่อยหนีออกมานะครับ ตอนนี้ถ้าสมมติเขาปิดล้อมจริงผมก็ปิดตรงนี้ไงมันก็รอดแล้วนะครับนี่ก็ไม่มีปัญหานี่ผมก็สามารถล้อมแบบนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ก็ได้นะ ตอนนี้ผมค่อนข้างเล่นง่ายมากนะครับเพราะโอ้ เขาบุกแบบนี้ไม่ค่อย work เลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าการจะบุกนะครับเราต้องเดินให้ได้มี2ทางถ้าอย่างเงี้ยออกมาผมปิดแค่เนี้ยเขาวิ่งหนีได้อย่างเดียวคือแค่กระโดดออกมา ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะเวลาจะบุกนะครับผม เข้าอย่างนี้ไปสิ 3-3ไปสิ เล่นเนี่ยอย่างน้อยมีโอกาสยืนอะไรอย่างเงี้ยได้หน่อยนะครับอย่างนี้ผมก็แค่ปิดธรรมดาก็ได้แล้วนะ ญี่ปุ่นน่ะผมไม่เข้า ในส่วนมาต่อกันนะครับส่วนสไตล์ รองลงมานะครับจากจีนก็จะเป็นเกาหลีที่ผมรู้สึกว่าเล่นยากเพราะว่า อย่างน้อยต้องมีการอ่านเกมอ่านหมากกันบ้างนะครับนี่ผมสามารถปิดล้อมแต่ปิดล้อมผมได้ประโยชน์อะไรไหม ชึบชึบตึ๊บตัด ต่ออันนี้เล่นนี้เล่นนี้ ถ้าไม่รู้ผมก็เล่นอย่างนี้ดีกว่า เอาแต้มแต่ถ้าสมมติว่าการปิดล้อมแล้วผมได้ข้างนอกอย่างเงี้ยบริเวณเนี้ยโมโยด้านเนี้ยผมก็จะปิดนะแต่ตรงนี้ผมรู้สึกผมไม่ได้โอ้ ผมเล่นนี่เลย เนี่ยเห็นไหมอยู่ใช้เขาก็ต้องหนีอ่ะแล้วผมก็มาสร้างแต้ม ผมถูกทำลายตรงนี้ผมก็มาสร้างอ้าว อะไรเนี่ย ผมขอสร้างความแข็งแรงด้านนี้ก่อนอีกด้านหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าจะปิดล้อมอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ ชึบชึบโอเคผมนั้นผมขอยืนก่อนแล้วผมจะปิดล้อมอย่างนี้ ประชิดเหรอก็โอเคนะ เวลาจะหนีรอดก็ต้องประชิดแต่ว่าเขามี2วีคแล้ว1วีค2วีคเนี่ย มันจะกลายว่าเป็นผมเล่นค่อนข้างง่ายหรือเปล่า ตัดได้ไหมถ้าตัดเขาตัดส่วนอัตลิตลิต่อลง ตึ๊บตึ๊บ อัตลิต่อมา เอายังไงดีถ้าเล่นอย่างนี้เขากระโดดใช่ไหม ถ้าถอยเขาก็กระโดดตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราเล่นอย่างนี้ ถ้าเล่นอย่างนี้เขาจะปิดตรงนี้ โอเคงั้นผมเลือกตัดเลย ถ้าถอยก็มันเป็นการแบบปอดเกินไปงั้นผมเล่นนี่ เขาตาลีล่างไหม น่าจะอยู่มั้ยไม่ต่อเลย เห็นไหมตรงนี้ผมจะบันไดมันจะอัตลิพอดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่บันไดขาว อย่างมากคือผมก็ให้เขาได้อัตลิผมมัน1เม็ดนะครับแค่นั้นเอง แล้วนี่ผมตัดกินได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้ผมมันจะมีปัญหานะครับ ผมอาจจะเล่นอย่างนี้นะ ถ้าเล่นนี้เขาอัตลิใช่ไหม งั้นต่อออกก่อนเพราะว่าตรงนี้เราเริ่มมีปัญหาแล้ว ถ้าเล่นนี่เรายังสามารถสไลด์ตรงนี้รอดได้ เวลาเพื่อนๆดูนะครับเวลาเขาล้อมเราเนี่ยเราต้องดูหาทางก่อนว่าเฮ้ย ตรงนี้เราสามารถสร้างรอดได้ไหม ถ้าเราสามารถสร้างรอดได้อะตรงนี้เรายังไม่ต้องหลับก็ได้นะครับตรงนี้มีตรงนี้เราผมอาจจะเลือกก่อนเพราะว่าจะมีการช่วยตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ นี่เราถ้าเชื่อมเราปิดล้อมใช่ไหมผมแล้วก็เล่นนี้แทน อ๋อฮะปิดล้อมด้านนี้เหรอ ใจอยากจะทิ้งมือด้วยแหละ อ่ะปิดก่อน ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะสามารถรอดได้แล้วนะครับแล้วตรงนี้ผมก็ช่วยกันได้ กินผมก็เล่นนี่ครับไม่มีปัญหา อ้าว จริงๆเขาสามารถสร้างรอดได้อยู่แล้วนะป้องกัน2เม็ดได้อยู่แล้วเพราะงั้นเขาไม่จำเป็นต้องรับนะครับเวลารอดแล้วอ่ะเอาจังหวะเซนเต้ไปเดินที่อื่นดีกว่างี้ผมก็ตีเลยดีครับ เวลาตีผมไม่ได้คิดค่านะแต่ผมอาจจะหาทางว่าเฮ้ยทำยังไงนะผมถึงจะได้แต้มที่สุดนะครับเนี่ยผมแค่ขู่ล้อมแต่สุดท้ายผมจะได้ตรงนี้แทนนะครับ ปิดตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อัตลิเหรอ ถ้าเราเชื่อมไปเลย ถ้าเราปิดนี่เขาต่อออกมาเราก็เล่นแต่อย่างนั้นนี่เอ้ยได้นี่ไง แล้วผมจะเล่นปักเสือพอดีเลยอ๋อเขาจะเอาตรงนี้รอดใช่ไหม ถ้าผมต่อตรงเขาก็น่าจะรอดอยู่แล้วถูกไหม งั้นผมก็สามารถเล่นนี่แหละ เห็นไหมครับผมก็แค่ปิดล้อมแต่ว่าผมจริงๆผมอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้มากกว่านะครับ โอ้ตรงนี้เหรอ มีปัญหาไหมอ่ะ ไม่น่ามีปัญหานะผมก็ปิดล้อมตรงนี้เลย เห็นไหมผมไม่ได้กะฆ่าเขานะครับ ข้อต่อมาผมก็ ทีนี้ แล้วผมก็ปิดเห็นไหม เห็นไหมผมก็พอผมโจมตีตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมตรงนี้ผมก็เกิดขึ้นมาเวลาโจมตีนะครับ เราควรหาทางนะว่าเฮ้ย เราจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับว่าเราตีแล้วเราได้แต้มอะไรไหมนะครับอันนี้เขาก็ปิดอย่างมา ท่านี่เขาปิดนี่ เชื่อม นี่ ถ้าเราต่อลงเขาตะลิต่อออกมาเล่นนี่ อ๋อก็ได้อยู่นะปิดตรงนี้ก็ได้อยู่นะ อ้าวเวลาทิมอย่างโอ้ยจริงๆเขาไม่น่าควรนะเพราะว่าตรงนี้เขาทำให้เขาลดลมหายใจอ่ะตรงนี้ผมสามารถที่จะ มีอย่างนี้ได้นะครับตึ๊กตึ๊กถ้าเขาเชื่อมใช่ไหม เล่นนี่เห็นไหมเล่นเนี่ยเห็นไหมได้นะครับ อันนี้ผมก็ต้องเชื่อมแล้ว เพราะแล้วอีกในนึงนะครับตรงนี้ผมมีเม็ดที่ฆ่าเขาได้อยู่เม็ดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ตอนแรกอะผมไม่สามารถเล่นได้เพราะว่า เพราะว่าผมอะเกรงใจกับถ้าสมมติว่าผมเล่นนี่ใช่ไหม ผมเกรงใจกับอันตริมินิแล้วเบียดมินินะครับ ค่อนข้างเกรงใจมากนะครับ เชื่อมเห็นไหม แล้วผมต้องกลับมารับนะครับแล้วเขาก็จะเบียดตรงนี้นะครับ เพราะงั้นผมก็แต่ทีเนี้ย เขาช่วยผมเรียบร้อยแล้วงั้นผมก็สามารถฆ่าเขาได้แล้วนะครับก้อนนี้นะครับรู้เหมือนเกมนี้จะจบไวอีกแล้วนะ โอ้ตัวนี้ ไม่ใหญ่ละเขาอาจจะตัดใช่ไหมตรงนี้แต่ตรงนี้ผมเชื่อกันหมดแล้วไงเพราะงั้นผมฆ่าเลย แต่ถ้าต่อให้ผมไม่ฆ่าตอนนี้ผมก็แต้มผมก็ค่อนข้างนำนะแล้วผมก็ไปเชื่อมมัน เห็นไหมเขาน่าจะตายแล้วนะ แล้วผมก็เชื่อม ตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่มีอะไรผมเชื่อมเลย โอ้เฮ้ย ลืมเขาสามารถเล่นตรงนี้ได้เนี่ยต่อลงใช่ไหม ต่อลงผมเชื่อม ใช่ไหมแล้วถ้าผมเล่นเม็ดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโค้เป็นแค่โอเคแต่ก็กลายเป็นโค้ก็ไม่ได้แย่นะเพราะอย่างน้อยก็เป็น โค้ที่เราได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะ แต่ถ้าเข้ามาอย่างนี้ผมไม่ใช่โค้แล้วล่ะ อันตริ แล้วผมก็ หยอดก่อน จริงเขาต้องต่อลงก่อนนะเขาต่อลงแล้วมันจะกลายเป็นโค้ดนะครับ หรือไม่ใช่โค ตึ๊กตึ๊ก โคแหละ เขาน่าจะต้องต่อลงก่อนเพราะว่าต่อลงก็คือเซนเต้นะครับ อย่างเงี้ยสายไปแล้ว เขาจะต้องควรทำตั้งแต่แรกก็คือ ตรงนี้นะเวลาเพื่อนๆดูอ่ะ เนี้ยออกมาเนี่ยผมต้องเชื่อมถูกแล้วใช่ไหมแล้วที่ค่อยเชื่อมนะครับเห็นไหมนี่กลายเป็นแบบนี้พอดีเป๊ะเลย ถ้างั้นผมอาจจะต้องเล่นโคแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วโคแบบนี้นะครับ ถ้างั้นนี้ผมไม่ใช่โคแล้วอ่ะ ผมเชื่อมด้านนี้ดีกว่า เนี่ยเป็นจุดที่ คิวมักจะชอบมองพลาดมองข้ามนะกับเรื่องของการสร้างรอดหรืออะไรแบบนี้นะครับ เวลาเราจะทิ้งมืออะไรแล้วแต่นะครับดูเลยว่าจุดไหนที่สร้างรอดได้บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้รางวัลเขาแล้วกันเนาะให้เขาแบบแพ้นี่ แต่ต่อให้เขาชนะไปเขาก็แพ้คนอื่นอยู่ดี สู้ให้เขาแพ้ผมดีกว่าเนาะ อย่างน้อยๆ ตรงนี้เขาเป็นปากเสืออยู่แล้วใช่ไหมมันผมเล่นต่อออกธรรมดา อย่างน้อยๆเขาก็น่าจะภูมิใจเนาะให้เขาไปอยู่5คิวแล้วไปไต่มาใหม่ดีกว่า ดีกว่าไปแพ้กับคน นั่นหรือว่า ตรงนี้เขาจะ ขู่จะล้อมผมใช่ไหม ตรงนี้ผมไม่เห็นต้องกลัวครับเพราะว่าต่อให้เขากินก็เป็นห้องปลอมอยู่แล้วนะฮะ นี่ผมก็แค่ปิดล้อมแบบนี้นะครับ เขาจะตัดเหรอนั่นไงวะละเชีย ประเด็นคือเขาตัดได้ด้วยเหรอ อัตลิ เชื่อม แล้วผมก็ กำลังคิดอยู่ว่าเล่นนี่แล้วอัตลิต่อ โอเคได้เพราะถ้าต่อให้ผมจะเสียตรงนี้ตายจริงๆผมก็จะได้ตรงนี้คืนนะครับ ผมจะตะลิ แล้วก็ตะลิออก มา เห็นไหมตรงนี้ผมเขาก็โดนล้อมโอ้อย่างนี้เขาน่าจะ ไม่ดีนะตรงนี้เม็ดเดียวไม่ได้ทำให้เขารอดเขาต้องรอดเขาต้องรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมเขาต้องรับตรงนี้อีกทีนึงไม่งั้นเขาก็ตายเหมือนเดิมถ้าเขาเล่นตรงนี้ผมก็จะปิดตรงนี้ เห็นไหม ผมก็จะปิดตรงนี้ ตรงนี้ก็กลายว่าเขาก็ตายทีนึงอะดิ นะครับเอาผมตัดสินใจแล้วผมจะไม่ยอมแพ้นะครับก็ เพราะว่าคนญี่ปุ่นน่ะ เรื่องของมารยาทหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างสำคัญถ้าเรา แต้มนำอยู่แล้วอยู่ยอมแพ้เนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับคนญี่ปุ่นนะ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เขาตายแล้ว โอเคแล้วผมก็จัด อันนี้เขาก็จะตายแล้วเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับเวลาเล่นนะครับก่อนจะทิ้งมืออะไรแล้วแต่ดูก่อนเลยว่าหมากเราแข็งแรงหรือเปล่านะครับถ้าเราแข็งแรงทิ้งมือได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่แข็งแรงอ่ะ การทิ้งมือเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมากนะครับเสี่ยงเรื่องของ การที่เขาจะใช้การเก็บแต้มนะครับผม ตรงนี้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เราจะหนีบได้ก็ต่อเมื่อเราเป็น2เม็ดนะครับแต่ตรงนี้เป็น3เม็ดเพราะงั้นเขาหนีบไม่ได้นะฮะ เขาชื่อไอวะ ทูกุโยใช่ไหม อันนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยผมมองว่าผมแข็งแรงแล้วผมก็ทิ้งมือได้แล้ว ปิดล้อม อ่ะยอมแพ้แล้วครับ โอเคครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ แล้วถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ นะครับผมขอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ